ท่านนโยคาวาจรท่านหลายเวลานี้ใกล้จะสิบแปดนีกาสามสิบนาทีเป็นเวลาใ้การรับฟังเรื่องก่อนการเจริญพระกรรมฐานโดยเฉพาะในโอกาสนี้เป็นบุคกรรมด้านนรกสำหรับวันที่แล้วได้พูดมาถึง สังคาตะมหานรกเป็นขุมที่สามแห่งนรกใหญ่วันนี้ก็จะขอนำนรกตั้งแต่นรกที่สี่ขุมที่สี่เป็นต้นไปจะถึงไหนก็ยังไม่ทราบสำหรับนรกขุมที่สี่นี้ชื่อว่าโรรุะมหานรกโรรุวะมหานรกนี้แปลว่านรกที่มีเสียงคนคราง เป็นนั้นว่ามีเสียงดังเสียงดังไม่ใช่เสียงรลองเพลงเป็นเสียงเนื่องจากทุกขเวทนาอย่างสาหัสท่านกล่าวถึงชีวิตของสัตว์ที่ตกอยู่ในนรกนี้มีอยู่ว่าเราเราสัตว์แม้ล่อว่าชาวซะด้วยนะบาลีนี่แบบบอกว่าเราสัตว์ชาวหรือว่านรก ควรจะใช้สัตว์เล่าสัตว์ในโลือว่านรกนี้ต้องเสวยทุกขเวทนาในดอกบอัวเหล็กและวิธีเสวยทุกขเวทนานั้นก็แปลกประหลาดคือนอนคว่ำหน้าอยู่กลางดอกบอัวเหล็กอันร้อนแรงใหญ่ห้ดอกบอัวเหล็กมันดอกใหญ่ใช่ไหมไอ้ดอกบอัวเหล็กเขานารก ศีสษะมิกเข้าไปในดอกบัวแค่คางนี่เขานอนนะฟังให้ดีว่ามันมีคล้ายๆกันโรลุวะนรกกับมาหาโรลุวะนรกขุมที่สี่นี่เรียกว่าโรลุวะนรกมันดาวสัตว์นรกนอนอยู่บนดอกบัวเหล็กที่มีไฟลุกโชนศีรษะมิกเข้าไปในดอกบัวแค่คาง มิดลงไปจมหัวหายลงไปในดอกบัวไม่จะเอาคางพาดดอกบัวจมหัวหายลงไปในดอกบัวแค่คางส่วนทางด้านปลายเท้าก็มิดลงไปในดอกบัวแค่ข้อเท้าสำหรับมือทั้งสองก็กางจมมิดลงไปในดอกบัวเหล็กแค่ข้อมือ นอนคว่ำหน้าอยู่ด้วยอาการอันพิลึกที่โกลช่นนี้ถูกเปลวไฟเผาขึ้นมามันร้อนแรงเหลือเกินไฟไหม้ดอกบัวเหล็กร้อมกับสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นดอกบัวแดงลุกโชนระแสะไฟพนนรกนี้แต่ละขุมตั้งแต่สันชีพนรกมามีความเร่าร้อนเกิน้นตามลำดับสูงขึ้นเป็นลำดับลำดับ ท่านบอกว่าสำหรับเปลวไฟและ <c oughs> แลบ,บข้าหูซ้ายออกหูขวาแลบ,บข้างหูฝขวาออกหูซ้ายลองนั่งนึกดูลองนั่งใครควรดูว่าถ้าเราถูกก็แบบนี้มันจะมีความรู้สึกเช่นไรเพ <c oughs> ียงดาวไฟทูบจี้เขานิดเดียวบอกว่าร้อนทนไม่ไหวนี่เขานอนยืนบนดอกบัวเหล็กแดงโชนไฟลุกท่วม ไปพุ่งเข้าหัซ้ายเข้าหัวขวาเข้าหูวซ้ายออกหูขวาเข้าหูขวาออกหูซ้ายเข้าทางปากออกทางจมูกเข้าทางจมูกออกทางปากสัตว์นรกก็ได้แต่ร้องก็าบอกว่าร้องเสียวสนันบันไวทือื่นแต่ความจริงไอ้หัวนี่มันจมลงไปในในดอกบัวเหล็กแคค้าง เสียงร้องครครางมันออกมาอย่างไงแล้วก็กลีบดอกบัวไม่ใช่เหล็กทึบเสียงยังปรากฏออกมาได้ถ้าถามว่าสัตว์ทั้งหลายพวกนี้ตายหรือไม่ตายก็ต้องบอกว่าไม่มีการตายต้องสวยทุกขเวทนาจึงกว่าจะครบอายุของกรรม สำหรับอายุของกรรมนี้ท่านมีกฎเกณฑ์ไห้ว่าอายุของสัตว์ในโวะนรกนี้มีประมาณ4,000ปีนรกความจริงก็ไม่นานนะ4,000ปีเท่านั้น <c oughs> แต่ว่ามัน4,000ปีนรกซึ่งจะเทียบกับเวลาของมนุษย์โลกมีดังนี้คือ234ล้านปีของมนุษย์ เท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของนรกขมนี้ <c oughs> แล้วก็นับโดยเดือนก็สามสิบวันของเขาเป็นหนึ่งเดือนของเขาสิบสองเดือนของเขาก็เป็นหนึ่งปีของเขาเอาลองคูณกันดูนะเระกืกฏว่าวัดของเรานี่มีนักศึกษาชั้นสูงมากสำเร็จปัญญาม,มาแล้วก็มีหลายท่าน ลองคูณอายุสัตว์นรกดูกันแล้วกันท่านอยากจะลงคุมไหนก็ตั้งใจไว้เพื่อลงคุมนั้นจะได้สบายใจถ้าอยากจะลงก็ไม่อยากไอ้นรกคุมต้นๆน่ะอยากลงมาทําไมถ้าเราเป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่เราก็พยายามลงเอเวทีมาหานรกก็แล้วกันไหนไยาจะลงสักทีเ้ามันมีชื่อมีเสียง <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพื่อว่าบรรดาพระทั้งหลายถ้าพลาดกล้งลงไปเขาก็ลงอเวจีมหานรกกันถ้าลงแค่โลู้ว่านรกแค่นี้นั้นมันก็บุญวาส,สนาน้อยเกินไปเพ็อนอนั้นว่าพวกท่านไม่มีโอกาสนรกขุมนี้จะมีโอกาสก็ต้องเพียงเพียงแค่อเวจีมหานรกขุมเดียวน่าเสียดายนะเอาคุยกันต่อไป เล่าเรื่องของพระพุทธเจ้าฟังเสียก่อนท่านว่ามาอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนี้แล้วต่อไปไม่จบปาคุ้มแล้วก็จะอธิบายเรื่องเกล็ด <c oughs> ที่เคยระศบมาบ้างมาบ้างมาบ้างแล้วก็ที่เคยพบตามธรรมบาลีบ้างจะเอาแต่เรื่องที่พบมาอย่างเดียวก็น่าจะกลัวจะไม่ละเอียดชัว่าผมไม่ได้ดูมากมายนะัก แค่ดูแล้วอาการเปลี่ยนแปลงในะนรกมันก็มีคือคนนั้นลงไปคนนี้ขึ้นมาให้การรับกกรโทษทุกข์โทษมันอาจจะไม่เหมือนกันเรียกว่ากันต่อไปถึงนรกขุมที่ห้ามีชื่อว่ามหาโรรวานรก <c oughs> นรกขุมนี้ที่มีชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่ามีร้องเสียงครครางดังกว่านรกขุมก่อน ริงให้นามว่ามหาลูลวานรกแหมน่าคงจะดีกว่าน่าชื่นใจกว่า <c oughs> <c oughs> แต่กล่าวถึงกฎข้องกรรมที่ถูกการทรมายของสัตว์ในนรกคุมนี้เต้องเสวยทุกขเวทนาอันน่ากลัวนักใช้ศัพท์แบบนี้อีกแล้วนี่เพราะอามรีมาใช้ คุณดูตามบาลีสำนวนถ้าไันขัดขัดหูชอบกลนเพราะว่าน่ากลัวจะเป็นคนแปลนะในสมัยนะัย้นเขาพูดภาษาแขกคงจะเพราะต้องเข้าไปยืนในดอกโบเหล็กนรกนี่ผู้นี้ยืนผู้นั้นนอนผู้นี้ขยันมากหน่อยเก่งกว่าเขาจึงที่มีนมามวมหาพระววยใหญ่และเก่งกว่าใหญ่กว่ามีวาสนาบรารมีดีกว่าร้องก็เสียงดังกว่า ท่าน,นบอกว่าลงไปยืนในดอกบัวเหล็กของนรกซึ่งมีกลีบแต่ละกลีดคมกริดเหมือนกรดโอ้โหสบายมีน้ำซ้ำก็ยังร้อนแดงฉานไปด้วยไฟนรกไฟนรกเผาดอกบัวจนแดงฉานเหมือนกับเราไฟาเผาเหล็กจนแดงโชนแต่อีกดอกไฟในนรกมันร้อนกว่ามันแดงกว่ามันมีฤทธิ์มากกว่าโอ้สบาย เสียงลุกโพรงอยู่ในดอกบัวปีนเนียงนิดเผาสัตว์นรกซึ่งอยู่ในดอกบัวนั้นตั้งแต่เท้าตลอดถึงวิษะพ่อผู้นี้ก็ยืนนิวินาแล่เสียงก็ถึงได้ดังกว่านรกคมแรกหัวก็จมไปในดอกบัวมันก็นเลยเสียงดังสู้ไม่ได้เปเลวไฟแรกกครืงทั้ารทาาั้งกล่าวเอาแล้วสิอ๋อทวารทั้งหมดมันเปิดอยู่ เผาไหมไปทั้งข้างในและข้างนอกเพราะมีเปลวไฟอันร้อนแรงได้กาเช่นนั้นดังนั้นนรกคุมนี้จะมีนามว่าชื่อว่าชาลาโรรวะนรกแะมีชื่อนะชื่อเดิมที่ป้ายเขาเขียนไว้ก็บอกว่ามหาโรรุวะนรกแต่ยังมีชื่อซ้อนขึ้นมาว่าชาลาโรรวะนรก ซึ่งแปลว่าเป็นนรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องคนครางพราะเปลวไฟด้าน,นี้ท่านมากล่าวถึงชีวิตขอสัตว์นรกที่อยู่ในนั้นท่านบอกว่าเหล่าสัตว์ในมาหาโลระวานรกนี้ต้องเสวยทุกโทษในดอกโบวเหล็กถูกไฟนรกเผาให้ได้รับความกระวนกระวายด้วยความร้อนเข้าจับจิตจับใจ จะตายก็ไม่ตายตายไม่ได้ลอกคุณมันนั่งบนเว่าตายก็ไม่ตายไม่มีทางตายถูกไฟเผาเท่านี้ยังไม่พอนี่ใครถ้าไม่อยากจะตายแล้วก็เชิญไปอยู่ใน,นนรกนะเพราะนรกเขาไม่มีการตายกัน <c oughs> จนกว่าจะหมดเกลียเมื่อหมดเกณฑแล้วก็ไม่ตายคือพ้นมาจากน,านรกนี่ท่านที่กําลังจริญเพื่อกรรมฐานอยู่ถ้าอยากก็กลัวตายแล้วก็ไปอยู่สนานนรกก็แล้วกัน จะได้ไม่ตายถูกไฟเผาเท่านี้มันก็ยังไม่พอยังถูกนายนิริยาบาลถือกระบองเหล็กอันมีไฟลุกโชนนายนิรยิรยาบาลนี่แกไม่รู้จักร้อนตีข้นนำลงไปที่ทิศซ้ำเข้าไปอีกจนกระทั่งทิะแตกยับถึงก็นั้นก็ดีสัตว์พวกนี้แกก็ไม่ยอมตาย เราะอมน่ากรรมที่ทําให้ชีวิตได้รับทุกข์ต่อไปจึงจึงกว่าจะถึงอายุไขนั่องกล่าวว่ากฎเกณฑ์ของยุสัตว์ในมหาโลกวันรกนี้โอ้โหมีประมาณแปดหมื่นปีนรกน่าอยู่นะอายุยืนดีพวกนี้ไม่อยากจะตายนี่กลัวตายนิดดีอยู่ที่นี่ดีอายุมากดี ซึ่งจะเทียบกับเวลาในมนุษย์โลกท่านบอกว่าเทียบได้อย่างนี้คือ9,216ล้านปีเป็นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของนรกขุมนี้แล้วก็นรกขุมนี้ก็มีอายุ80,000ปี8,000ปีสบายคุณเลยไม่ต้องห่วงพระพุทธเจ้าผ่านไป10พระองค์แล้วยังไม่ได้โผล่มาดูหน้ามนุษย์เลย ยังนั่งยิ้มร้องเพลงโคขนครางโขนเพลงและโคขนคางอยู่ในมหาลล,ล,ลวนันรกเอาแลเป็นอรู้กันตามพระบาลีที่พูดตามพระบาลีนี่เรียกว่าอาจจะเฉาเฉาไปนิดไม่กระชับไปเฉงก็เพราะว่ายัางไงยังไงผมก็ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าก่อนคนสนศักม์มาบอกว่าทําไมหลวงพ่อไม่พูดในเรื่องที่ไปเห็นมาเอง ก็ต้องบอกว่ายังไงยังไงก็ต้องยึดพระพุทธเจ้าเป็นหลักชัยไว้ก่อนเรื่องเห็นมาเองมันเป็นเรื่องเกล็ดพระตามบาลีท่านเขียนไว้แต่พึงภาคพื้นวาสภาวะมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องพูดตามท่านไปก่อนถ้าคืนเอาเรื่องที่เห็นมาเองไปพูดเข้าเขาจะหาว่าเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองแล้วผมก็ต้องไปอยู่กับเทวทัตขุนที่แปดไม่เอาแล้วเขียนเต็มทีแล้ว ที่ว่าเข็ดเพราะอะไรเพราะผมเคยลงนรกนะไอ้ขุมที่หนึ่งถึงขุมที่หกเนี่ยผมเคยผ่านมาแล้วแล้วผ่านมาไหลเที่ยวด้วยแล้วก็ยังอยากจะชวนพวกท่านหลายให้ลงผ่านเป็นนอนเล่นโกโก้บงังทั้งนี้ถอยหลังไปนาดีแต่ชาติแนตะ่ผมซ้อมมาแล้วคุณไม่ต้องห่วงเจคิดว่าผมมีเป็นคนน่ะมีคนโง่ไม่รู้ความเป็นไปของนรกทนะําไมจริง ผมรู้จริงๆผมเคยนอนในรถเกือบทุกขุมเว้นไว้แต่ขุมที่เจ็ดกับขุมที่แปดไม่ได้ไม่ได้ไปกับเขานี่มาขุมที่หกมีนามว่าตาปะมหานรกตาปะนะไม่ใช่ปะตาตาปะมหานรกนี่ท่านกล่าวว่าที่มีชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าเป็นนรกที่ทําให้สัตว์รับร้อนไอตาปะนี่ร้อน เออไม่ไหวอ๋อมีนรกดีอยู่ขุมหนึ่งโลกันตะมหานรกเขาไม่ร้อนเขาเย็นแต่ยังยังไม่ถึงก่อนพอถึงนรกขุมที่แปดนี่ผมจะย้อนกลับมาถึงบุคคลที่ลงไปบางคนเป็นตัวอย่างเมื่อกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในตาปะมหานรกนี้ท่านกล่าวว่าถูกนายนิรยาบาลน,น,นิรยะนิรยะนะ มาอ่านผิดแอนลิ้นไม่ดีนี่รัยาบาลแปล,ปล,ปลว่าผู้รักษานรกคุยเจ้าหน้าที่ของนรกบังคับขับไล่ให้ขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็กโอ้นี่เื่งกีฬาสนุกไล่ขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็กเส่้งใหญ่โตเท่ากับต้นตาลต้นตาลน,นรกไม่ใช่ต้นตาลบ้านเรา ร่วงโรดโชตนาการแดงฉานไม่ได้เปลวไฟแม้ดีจริงๆเล่นคนสนุกแล้วเสียบตนเอลนอปลายลเหลาเหล็กนั้นซึ่งมีเปลวไฟพุ่งขึ้นภายใต้แม่ไอเหลาเหล็กก็มีปลายมีไฟเผาเส้นแดงมีเปลวเผาไฟก็ลุกเปรบเปรบอิเล็กก็แดงแล้วก็แหลมคมและข้านล่างก็ยังมีไฟพุ่งขึ้นอีก ไฟเผาผลานเสือหารสัตรรกเป็นนิดไม่มีการหยุดอีกตอนนี้แหม้ท่านบอกเป็นนิติรันดอนว่าอย่างนั้นไม่จําเป็นว่ากันตลอดเวลาม,มีการทักผ่อนเมื่อเป็นอย่างนั้นท่านก็บอกว่าเนื้อก็ดีเนือ้อหนังมังสาให้ให้มังสาเนี่ยเแปลวันหนัง ท่านบอกว่าเนื้อหนังมางสาของสัตว์ทั้งหลายน,นรกสัตว์นี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าทรงจัดคนแปลเขาแปลเขลาไว้ลอบทับสั์ลงไปให้เอ็หนังมังสามันก็หนังแต่คนไทยเราชอบพูดซนซอนเป็นเนื้อหนังมางสาของสัตว์ทั้งหลายน,นรกจะเหลือเป็นชิ้นดีสักอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่มีมันไม่มีมันถูกทิ่มถูกแทงถูกไฟเผาท้องพูดท้องพองโอ้หาอะไรดีไม่ได้ ก็มีแต่ที่จะไม่สุขคองอยู่เหนือปลายแหลนเหลาไปท่านเองท่านบอกว่ามีบุามาเหมือนกับเนื้อที่เสียบไม้ปิ้งให้สุกบนฐานบนฐานไฟสัตว์ในโลกทั้งหลายต้องเสวยทุกขเวทนาดิ้นรนไปมาจนกระทั่งเนื้อหนังพองไปด้วยน่ายค้งไฟในโลก คันเนื้อสุกแล้วก็มีสุนัขนรกรูปร่างใหญ่โตมากประหลาดมากขนาดใหญ่เท่าช้างสารช้างสารนี่ไม่ใช่คืช้า,ชางสารนี่ตอกนะเขาช้างสารไม่ตัวใหญ่ร้องส่งเสียงดังคือกล้องเหมือนกับฟ้าร้องเนี่ยแหมจะมาจะกินนะมั้งช้างช้างหน้ากขจะกินคนมีสภาพแสดงว่าหิวจัดเยี้ยมก็หือ เรือวิ่งเข้ามาไปยงเท่าหน้าหมาวนี้ไม่ใช่ช้างหมาตัวเท่าช้างก็ยงเท่าหน้าปลายปากงับกัดจะแชกลากสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นให้ลงจากแหลนเหลาแล้วก็ฉีกเนื้อเคี้ยวกินอย่างอร่อยจนเหลือแต่กระดูกเนี้ไม่ใช่หมาแท้นะเคราะเาหมากรรม อำน่ายของกรรมของคนที่ทํำบาปประเภทนี้ต้องถูกลงโทษแบบนี้หมีหมาก็มีหน้าที่ต้องลงโทษคนเอออย่างนี้เกิดเป็นหมาดีกว่าไปลงนรกจะมีอำนาจต้องเสวยทุกข์โทษเพราะนายนิรยาบาลบังคับให้ขึ้นไปอยู่ขึ้นไปอย่างอะไรว่าย่างตนอยู่เป็นปลายแหลมอันโธมันว่าจะไม่รู้เรื่องเลย เป็นอนันวกายชาชิฉีเนื้อสัตว์กินในจามานะมันดึงมาคนหล่นมันก็กินเนื้อกินหนังกินเนื้อกินหนังเสร็จเจ้าคนก็ไม่ตายเนื้อหนังหมดเลยเนื้อหนังมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่นายนิรยาบาลชาวนรกอนะ่ะเจ้าหน้าทีนา่นรกก็บังคับให้คนพวกนั้นขึ้นไปเป็นเนหลนเหลาอีกถ้าไปแล้วไม่ไปล่ะไม่ไปอาหอบ ดำใหญ่ใบใหญ่เสียบหมับก็ให้แทงปึ๊บเก็เยกขึ้นไปทรงไปเป็นยอดแหลงเหลาเอาไม่ขึ้นก็ได้นี่ไม่เป็นไรแล้วก็มีสภาพอย่างนั้นต่อไปก็เป็นอย่างนั้นสลับกันไปสลับกันมาไฟก็ใหม่แหละเเ่เหลาก็เสียบก็แทงห้อยลงมาไอหมาก็กัดก็กินก็ว่าก,กันแบบนี้แหละสบายสบา นี่ไม่เมื่อสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ต้องสเสวยทุกขเวทนาอยู่ในนรกนี่ที่เรียกว่าตาปะนรกท่านบอกว่ามีอายุประมาณหนึ่งมืนหกพันปีนรกถ้าจะเทียบกับเมือมนุษย์ก็หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้ยสิบสองล้านปีของมนุษย์เป็นหนึ่งวันกับหนึ่งคืน ให้สิบแสมสิบวันเป็นหนึ่งเดือนริบสองเดือนเป็นหนึ่งปีนะจำไว้ด้วยนะแล้วคูณกันเข้าไปว่าคิดว่าชีวิตในมนุษย์เรามีเท่าไหร่เชียนได้หนึ่งวันกัหนึ่งคืนของเขาแล้วก็ผ่านไปเป็นเดือนผ่านไปเป็นปีครบหนึ่งมืนหกพันปีของนรกเฮน่าอยู่เหมือนกันนะ ความจริงในรกคุมนี้ก็น่าอยู่เนี่ยแต่ใครจะอยู่ก็ไปแล้วก็ไม่เอาขี้เกียดเรียกว่าอย่างที่ปรท่านอยู่แต่ความจริงผมเคยอยู่มาแล้วไอ้ขุมที่หกนี่ไหมมันสนุกสนานบอกไม่ไม่ถูกเล่ดนดีเกลละครมันเปลวไฟป,ป็นหอกแหลนเหล่าแสดงคนแต่ไม่มีคนดูมีนายนิรยบาลเท่านั้นเขาเคยดูเขาเป็นผีเลี้ยงหาคนอื่นดูไม่ได้ นี่มาน,นรกขุมที่เจ็ดมหาตาเอ่อมหาทาปะนะน้อยเนย่ชื่ว่มามหาตาปะนะมหานรกนะมหาสมมหานะมหาตาปะนะมหา,า,านรกนะนรกขุมนี้เชื่อดีท่านบอกว่าเหล่าสัตว์ที่เกิดขึ้นในนรกขุมนี้ย่อมได้รับทุกข์อันเกิดจากความร้อนแรงแห่งเปลวไฟอย่ยางสูงที่สุด หมายความว่ามันร้อนยิ่งกว่าขุมนี้หกได้รับทุกเพื่อความเล่าร้อนเหลือประมาณไม่มีความร้อนในที่ไหนๆจะเปรียบไปกับความร้อนในนรกขุมนี้นี่หมายความว่านรกหกขุมนั่นแหละที่ว่าร้อน่ะมันร้อนไม่เท่าขุมนี้ฉะนั้นน,นรกขุมนี้จึงมีชื่อว่ามาหาตาปณะนะมาหานรกแม่ใหญ่ด้วยร้อนหนักด้วย ในรกคุมก็ใหญ่ร้อนก็มากมันเป็นชื่อว่านรกที่เต็มได้วยความเร่าร้อนอย่างมากมายหรือประมาณแต่กล่าวถึงชีวิตสัตว์ที่เป็นอยู่สัตว์ในมหาตาปาในรกนี้ย่อมมีชีวิตอยู่ภายในในรกแล้วก็ท่านบอกโอ้สัตว์ของท่านเหลือเกินน่ากลัวนักหนาอะไรพวกนี้ พราะมนารกนี้ทั้งลึกทั้งกว้างมีกำแพงเหล็กลุกเป็นไฟภายในกำแพงกว้างใหญ่ไพสาลใหญ่โตมากมีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟตั้งอยู่เป็นลูกลกตามพื้นข้างๆภูเขานั้นมีขวากเหล็กแหลมคมปากเกรียงรายอยู่เหนือพื้นเหล็กแดงอันร้อนแรงไปด้วยเปลวไฟอย่างมากมาย นายนิรยาบาลก็มีอาวุธถืออยู่ในมืออาวุธที่ถือก็คือหอกบ้างดาบบ้างแหลนบ้างหลาวบ้างและนในอาวุธนั้นก็มีไฟลุกโชนแดงเป็นแสงเฟืงองก็โหไม่ไหวเลยไล่ทิ่มแทงสัตว์นรกรโอ้โหมันคมเจ็บแล้วยังร้อนอีกมันก็สนุกกันใหญ่เหรอ ทขาบอกไล่ทิมแทงสัตว์นรลกทั้งหมดบังคับไปขึ้นไปบนภูเขาเอาทีไอ้ภูเขานั่นก็ไฟก็ลุกภูเขาก็แดงเป็นไฟเป็นภูเขาเหล็กอะไม่ใช่สีแดงนะไฟมันเผาเหล็กจนแดงแล้วก็มีไฟลุกออกอีตาพวกนี้กก็บังคับให้ขึ้นไปอีกโกอไฟแดงฉานบรรดาสัตว์นรลกนั้นหลายเท่านั้นเมื่อถูกนายนิยาบาลไล่ทิมไล่แทง ก็พากันตกใจกลัววิ่งหนีขึ้นไปยอดบนยอดเขานั่นเอาสิเอาเขาไล่ตีไล่ทิม่มไล่แทงไล่ข่าไล่ฟันกลัวเขานี่กลัววุดวิง่งขึ้นบนเขาวิ่งข้นไปมันจะเป็นยังไงไอ้ไฟมันก็ไหมเอาโถโอเถอะเผาตัวแล้วก็มีลมกดไอ้ลมกดแ้่มันร้อนแรงบอกไม่ถูกพัดมาด้วยกาลังแห่งลมของนรกไม่ใช่ลมชาวบ้าน ใหสัตว์ทั้หลายพวกนั้นพลัดตกลงมาจะย่อเขาเอาเมื่อตกลงมาแล้วก็ไปถูกไอ้พื้นที่เต็มไปด้วยเหล็ดแดงแสงแดงไได้ไฟไฟชนร้อนก็แสนร้อนพอตกลงมาถูกขวากถูกน้ําถูกแหลนถูกเหลาที่เขาตั้งรอไว้อยู่เบืองล่างมีเสียงเสียบกายทะลุเลือดแดงฉานแม้ยังมีเลือดอีก ถ้าความจริงเลือดเขามีวันนี้เวลาหมดเป็นการทรมานดูหน้ากลัวทะเลอย่างยิง่งฉันบอกว่าบางตนก็ตกลงมาถูกขวากถูกน้ำแหลนเหลาเสียบเข้าหูเข้าตาทะลุมันไม่ต้องเลือกนะกันแล้วไปเถอยมันเสียบไปทั้งตัวนั่นไม่จบอกกันก็ได้สำหรับนะรกคุมนี้ไม่มีปีเป็นขึ้นกำหนด ถ้ายถามว่านารกคุมนี้สัตว์ที่ไว้ทุกขเวทวนามีอายุกี่ปีนรกและก็นหนึ่งวันนรกคุมนี้คุมที่เจ็ดนี้เท่ากับนับในมนุษย์ได้เท่าไหรไม่มีสมบายอยู่สบายไม่มีอายุไขแน่นอนแต่ว่าท่านบอกว่ามีอายุอยู่ครึ่งกับ อายุที่เดเวยสุกอยู่ในนรกมันสุกไอ้สุกที่ไม่ใช่สุกใจขึ้นเนือ้อมันสุกหนังมันสุกกระดูกมันสุกเขาเจนสุกอยู่ในนรกขุมนี้สิ้นระยะเวลาครึ่งกับจึงจะหมดกรรมที่อยู่ในนรกใหญ่ขุมนี้นี่ท่านฟังกันมาแล้วเจ็ดขุมได้ยินไหมบอกท่านบอกว่านารกทั้งปลเจ็ดขุมเนี่ยแล้วปลายขุม ใครทำบาปอะไรจรีงตกนรกขมใหญ่เหล่านี้แต่ว่าเป็นบาปรักลักแังกันไปบาปน้อยหน่อยเบาหน่อยก็ตกสันตีพรนรกแล้วก็ไม่มีการบอกว่าเป็นบาปประเภทไหนผมยังเคยพูดว่าเป็นนรกแแปะเจีย้ยไม่เคยคิดให้ว่าบาปประเภทใดมีอาย,ยุเท่าไรเมื่อไรจะหมดกรรม นี่แกก็มานั่งวิ่งนั่งนอนก็นเล่นในนี้นี่มันน่าคิดเอาเวจีพูดไม่ได้เพราะเวลาจะหมดเสียแล้วนี่นะเป็นนั้นว่าเรื่องราวของนรกตามเรื่องของพระบาลีนี่จําเป็นต้องอามาพูดถ้าไม่เอาบาลีมาพูดจะดีไม่ดีก็อย่าหาว่าผมเป็นพระพุทธเจา้าเสเองผมมันลาบากเป็นนั้นว่าสําหรับวันนี้ก็ว่าจะมาได้ถึงนรกขุมที่เจ็ดเท่านั้นเวลาหมดแล้วก็ขอ,อยุติก่อน สำหรับเรื่องนรกก็ว,วันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้